ลุงใจขายไอศกรีมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้หกร้อยแท่ง โดยร้อยละของจำนวนไอศกรีมที่ลุงใจขายได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์แสดงด้วยแผนภูมิรูปวงกลมดังนี้ ถ้าต้นทุนของไอศกรีมแท่งละเจ็ดบาท และลุงใจขายไอศกรีมแท่งละสิบบาท ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรกี่บาท ข้อสอบ O-NET ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรกคือ วันพุธขายไอศกรีมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ วันจันทร์ขายไอศกรีมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันอังคารขายไอศกรีมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ วันพฤหัสบดีขายไอศกรีมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ขายไอศกรีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวันพุธจะขายไอศกรีมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบในวงเล็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันพุธจะขายไอศกรีมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ วันพุธขายไอศกรีมได้กี่แท่ง มีวิธีคิดดังนี้คือ จากโจทย์ลุงใจขายไอศกรีมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้หกร้อยแท่ง แทนค่าจะได้ เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณหกร้อยตัดศูนย์หนึ่งร้อยกับหกร้อยออกฝั่งละสองตัว จะได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งคูณหกเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นวันพุธขายไอศกรีมได้หนึ่งร้อยแปดสิบแท่ง สาม สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สามคือ ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรกี่บาท มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ถ้าต้นทุนของไอศกรีมแท่งละเจ็ดบาท และลุงใจขายไอศกรีมแท่งละสิบบาท ลุงใจขายไอศกรีมได้กำไรแท่งละ สิบลบเจ็ดเท่ากับสามบาท จะได้ สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับห้าร้อยสี่สิบ ดังนั้นลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรห้าร้อยสี่สิบบาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ห้าร้อยสี่สิบ